สวัสดีครับสมาชิกช่องทีเด็ดมวยหูนะครับกับเซียนวันลุมพินีนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เฝ้าติดตามแล้วก็คอยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจ ตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับอ่ะวันนี้ก็แจ้งข่าวดีให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับข่าวดีมาแล้วนะครับช่องเดิมนะครับหลังจากที่ยื่นเรื่องอุทธรณ์ไปนะครับช่องเดิมก็กลับเข้ามา ประจำการเรียบร้อยนะต่อไปเราก็กลับมาอยู่กันที่ช่องเดิมของเราเลยนะครับในช่องทีเด็ดมวยหูในทุกๆวันเลยนะครับมาติดตามคลิปทัศนวิจารณ์มวย มาติดตามกราฟิกสวยๆนะครับแล้วก็มา รับข้อมูลทีเด็ดนะครับข้อมูลมวยได้เปรียบนะครับไปลงสนามทำการแข่งขันกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็มีช่อง วี สอง เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องนะครับ วี สอง เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องเดี๋ยวปักลิงก์ไว้ใต้โพสต์นะครับก็แอดเข้าไป นะครับทักทายกันเข้าไปก็ติดตามไว้อีกช่องหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันนะครับการสูญหายป้องกันการ โดน report ไปแล้วก็ช่องเราหายไปแบบเมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เรามีช่อง วี สอง เพิ่มมาอีกหนึ่งช่องแล้วต่อไปก็จะมีช่อง วี หนึ่ง วี สาม เพิ่มมาอีกนะครับไว้เป็นช่องทางสำรองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้สมาชิกและก็ เอฟ ซี ของเซียนวันลุมพินีที่ ชื่นชอบผลงานอยู่นะครับแล้วก็ติดตามผลงานกันอยู่ ไป กดติดตามกันไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารต่างๆนะครับถ้าเกิดช่องเดิมเนี่ยโดน report หรือโดน ปิดกั้นการมองเห็นนะครับอ่ะ คลิปนี้นะเราก็จะมา วิเคราะห์นะครับวิจารณ์ศึกมวย มันวันศุกร์นะครับคู่มวยก็บอกได้เลยเป็นมวยเด็กๆสักสี่คู่แล้วนะครับแต่ก็มีมวยล้างตาแก้มือกันนอกนั้นก็เป็นมวยใหม่ๆมาโชว์เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะครับมวยก็จะทำการแข่งขันวัน ที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับซึ่งตรงวันศุกร์เดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะจากเวทีนานาชาติรังสิตค่าเข้าชม หนึ่งพัน บาทยังไม่รวมค่ากินค่าใช้จ่ายค่าทางด่วนและค่าจอดรถนะครับอ่ะนอกจากนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่อยู่ในกลุ่มนะทีเด็ดมวยหูในระบบ วี ไอ พี ทุกๆท่านทุกๆ user เลยนะครับที่ได้ทั้งทีเด็ดไปทำกำไรกันแบบเน้นๆนะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมอย่าพลาดนะครับช่องทีเด็ดมวยหูโดยเซียนวันลุมพินีเนี่ยนะครับยังมีบริการพรีเมียมนะครับครบจบที่เดียวนะครับเพียงแค่ท่านเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับ add ไลน์ไปที่ ที ดี เอ็ม เก้า เติม at ข้างหน้านะครับแล้วก็ท่านเพิ่มเพื่อนทาง ไอ ดี นะครับอย่าลืมครับมี at ตามหน้าทุกครั้ง ที ดี เอ็ม เก้า เติม at ข้างหน้าแค่นี้ท่านก็แจ้งความประสงค์ไปที่พนักงานสาวสวยอยู่หลังบ้านคอยรับสายนะครับอ่ะคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับย้ำให้ทราบเตือนให้จำกัน ทุกๆวันเลยนะครับว่าคู่มวยเนี่ยอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้อ่ะเดี๋ยวเราไปวิจารณ์กันผมก็ดูคร่าวๆมาแล้ววันนี้ดูมา สามสี่ คู่เองนะครับ เพราะบอกว่ามวยใหม่ๆเนี่ยเราไม่แม่นและมวยเด็กเนี่ยมันพลิกง่ายนะอยากให้ดูประกอบสักนิดดีกว่าเอาที่เราพอเห็นร่องเห็นแข้งนะเห็นเหลี่ยมเห็นข้างกันอย่างเงี้ยเราก็วิจารณ์กันเอาไปคู่ที่หนึ่งนะครับระหว่างเทียนทองแดงรถดีกับฉลามดำ นะครับสิทธิพนันเชิงนะครับก็ ถ้าให้ยืนก็ต้องยืนไปที่มวยของคนจัดก่อนดีกว่านะครับแล้วก็ชลธารสิทธิ์หนองพี่น้ำฝนนะครับคู่นี้ ผมมองทรงมวยอาวุธมวยแล้วเนี่ยถึงชลธารสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนจะเป็นมวยเจ้าบ้านแต่ผมมองว่าเจ้ารณสิทธิ์เป็นมวยเข่าจากอุบลนะครับลูกพี่นี่ก็น่าจะเปิดร้านขายอุปกรณ์เบ็ดนะภรรยาเจ๊เอ๋อ่าเจ๊อะไร เจ๊เจ๊เมนะครับก็เปิดเขียงหมูนะร้านใหญ่อยู่แถว อุบลเลยนะครับจากนาดีนะอ่ะมองว่ารณสิทธิ์ดีกว่านะครับเด็กคนนี้มีของเด็กคนนี้มีอนาคตเลยจับตาซอกขวาให้ดีๆนะผมว่าวันนี้ชลธารสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนเหนื่อยนะวันนี้นะครับแล้วก็เพชรประกายอันสุขุมวิทกับเป็นดาวลาวัยมวยไทยนะครับที่เห็นเป็นดาวต่อยเนี่ยก็เป็นมวยฝีมือเข่านะครับก็เพิ่งมาโชว์ในเมืองกรุงครั้งเดียวเองมั้งตัวเพชรประกายก็ในเมืองกรุงนี่ถือว่ามีเกรดมีชั้นระดับเวลไฟเลยอ่ะนะครับคู่นี้มองว่า นะครับเพชรประกายดีกว่าเจ้าเป็นดาวก็ต่อยกับอ่าอะไรนะไอ เพชรบัวทองอ่ะถือว่าชั้นชั้นมวยเนี่ยสู้เพชรประกายไม่ได้คู่นี้ผมมองว่าเพชรประกายเป็นทีเด็ดเลยอ่ะทีนี้มาเข้ามาสู่คู่เทียบฟอร์มเทียบสถิติกันเลยที่พอหาได้นะครับที่เราไม่ได้บอกฟอร์มบอกสถิติเนี่ยเราก็หาไม่ได้แล้วก็ไม่แม่นนะครับบอกได้เลยมวยมันใหม่ๆอย่างมวยเด็กอ่ะอย่างอวันเฮงอวันเชิดเนี่ยเจอเขาฉัตรชัยโยปานิวัฒน์มวยไทยคนนี้สี่สิบ เอ็ดกิโลกรัมเรียกได้ว่ามวยคู่นี้กินช่างร้อยปอนด์นะครับ อ่าเฮงอวันเชิดเคยชนะมานะครับวันพลิกวันนี้มาแก้มือนะครับเจ้าฉัตรชัยโยเนี่ยวันนี้มาแก้มือนะครับอ่ะไปดูฟอร์มหลังสถิติของเจ้าเฮงเฮงก่อนนะครับจากสิงห์บุรีสี่สิบไฟต์นะครับเป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายเชิงมวยลีลามวยนี่ไม่ธรรมดาเลยแหละเข้าในก็ล็อกรัดตีเหนียวนะครับ ชื่อเดิมก็คือเจ้าดาวประกายสิทธิพระอาจารย์ต่ายนะครับ เป็นนักชกจากกัมพูชานะครับฟอร์มหลังก็ชนะน็อกพญาต่อเพชรนาคาชนะคะแนนจัดชโยปานิวัฒน์มวยไทยแล้วก็มาชนะเพชรตาลสมสิทธิ์ ออสพิบูลเจ้าเพชรตาลสมตัวนี้นะครับก็บอกได้เลยนะอ่าแพ้เจ้าไอเนี่ยแพ้เจ้ารณสิทธิ์เนี่ยโดนศอกแพ้น็อกเลยวันนั้นต่อยที่บ้านของเซียนหนึ่งชัยวัฒน์ด้วยวันนั้นเซียนหนึ่งชัยวัฒน์เปิดค่ายนะครับถึงรู้ว่าเกรดเจ้ารณชัยเนี่ยดีกว่านะครับอ้าวคู่นี้นะครับไปดูคู่ชกนะครับ อ่าฉัตรชโยปานิวัฒน์มวยไทยนะอายุเท่ากันนะจากระยองฝีมือดีนะครับแต่เขามาซ้อมอยู่กับทีมงานปานิวัฒน์มวยไทยแถวท่าพระเนี่ยรุ่นใหม่นะประเภทขุนเข่าเขย่าขวดเลยเรียกว่าตาปืนเลยแหละนะประเภทเดียวสมมติตาปืนที่ใช้ชื่อโรเบิร์ตนะครับอ่า สิบสี่ปีระยองนะครับสูงร้อย อ่าหกสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับเรียกได้ว่าวันนี้มาแก้มือมันก็พลิกไปพลิกมาแล้วก็ดูว่า น่าชนะได้อะนะครับเรียกว่าต่อยกันสนุกเลยวันนี้มาแก้มือแต่ผมมองว่ารูปร่างก็ยังเสียเปรียบอยู่นะครับฟอร์มมวยก็ดูยังไม่ถึงอะนะครับยังไม่ถึงวันนี้นะครับผมว่าเจ้าเฮงเฮงอวันเชิดวันนี้ยอดมวยนะตัวนี้จะชนะเจ้า ฉัตรชัยโยปานิวัฒน์มวยไทยย้ำแค้นไปได้ อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะคู่ต่อไปเลยคู่ห้าเนี่ยนะครับนิวแสนชัยกับ อ่าอะไรนะนิวแสนชัยวีรยุทธ์ฟาร์มกับโกเล้งกวยบางคอแหลมคู่นี้นะครับผมไม่ค่อยแม่นนะครับไม่ค่อยแม่นส่วนคู่หกนี่อ่ะคู่นี้นะเราเตรียมการมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งสยาม กวยบางคอแหลมยี่สิบเอ็ดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรจากอำเภอบ้านกวดนะครับชกมาเยอะนะชกมา แปดเก้าสิบ ไฟแล้วเป็นมวยเข่าในศอกซ้อมปอวิญพัฒน์หกสิบสามกิโลกรัมหรือเจ้าหนึ่งสยามสจโรจน์ชัยหรือสิทธิพนมทองตัวเดียวกันเลยสามฟอร์มหลังก็มีชนะ แพ้คะแนนเจ้าเพชรพงพันธ์สายมูลสนุกเกอร์แพ้มวยเก่งนะครับแล้วก็แพ้พันพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงก็ถือว่าแพ้มวยเข่าแล้วก็ล่าสุดมาชนะน็อกกุหลาบขาวสอบุญยลักษณ์นี่ก็ว่าเป็นมวยที่ยังไม่มีชื่ออยู่ในสารระบบ มวยมีเกตเลยนะครับอ่ะคู่ชกนะครับพยัคฆ์ขาวเจดีมวยไทยยี่สิบสามปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรจากกาฬสินธุ์นะถ้าชอบประเภท hardcore ถ้าชอบประเภทเตะขาต่อยหมัดนะหนักแรงทุกลูกแต่ในพื้นๆนะในพื้นๆเลยแหละนะครับก็วัดไปเลยต้นๆเลยนะครับเป็นมวยบูเตะขาเจาะยางฟางกระจกน้ำหนักปล่อยจะน้อยกว่าส่วนสูงที่พอกันนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร ฟอร์มหลังก็ชนะน็อกมาสองไฟต์เลยชนะเพชรเทวดาชนะดวนอุบลนะไม่เกินยกสามทั้งสองไฟต์ชนะในยกที่สองเลยถ้าบอกวันนี้ถ้าคุณไม่เล่นก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ววันนี้ นะยกหนึ่งยกสองยกสามลุ้นหยิบสดไปที่พยัคฆ์ขาวเจดีมวยไทยเลยสี่ห้าตัวใครตัวมันนะอย่างที่บอกกับพื้นเพวงในไม่เท่าไหร่อ่ะไปที่พยัคฆ์ขาวนะครับต้นนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกหยิบสดกินเต็มเลยดีกว่าเจ้าหนึ่งสยามกล้วยบางคอแหลมอ่ะมาถึงคู่ต่อไปเลยคู่เจ็ดของรายการคู่รองถือว่าจัดไว้ดีเลย รุ่งโรจน์ดาบรันสารคามสิบเก้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรจากบุรีรัมย์นะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าในกระดูกไม่เยอะหรอกแต่เป็นมวยสู้ดีขยันฟิตซ้อมแต่ช่วงหลังก็มีดาวลงนิดนึงนะแพ้บ้างชนะบ้างนะครับซ้อมดาบรันหกสิบกิโลกรัมนะครับหน้าเสือก็ต้องดูเสือเบนซ์นะ ข้าไปคอดบางคนคุมหน้าเสือไหมมีตัวเงินเล่นไหมให้ดูหน้าเสือตรงนี้นะครับเบนซ์พระรามสองโลนลงดาบรันสารคามสิทธิ์อบุญหลายเป็นมวยฝีมือนอกก็ได้ในก็ดีแต่ใจยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับนะครับอ่ะสามฟอร์มหลังดีกว่านะครับสะดุดแพ้คือไฟล่าสุดสองทั้งสองไฟเลยนะครับชนะหนึ่งล้านเล็กแล้วก็มาสะดุดแพ้เจ้าทัศน์ววัฒนสุพงษ์แพ้มวยเก่งมวยเพชรดีเด็กคนนี้เด็กมีของนะต่อยฉลาดหลักเหลี่ยมดีเจ้าทัศน์เนี่ยติดตามเล่นได้นะครับเป็นมวยที่ผมชอบมากเลยแล้วก็ล่าสุดที่มาแพ้เพชรจระศูนย์กีฬากุดฉิมวันนี้มาแก้มือกันนะครับวันนี้มาแก้มือกัน คู่ชกก็เพชรละนะครับ เคยชนะมานะครับยี่สิบสามปีรุ่นพี่หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรจากกาฬสินธุ์รูปร่างเล็กกว่าเป็นมวยเดินเปิดเกมล็อกรัดตีเหนียวบูเก่าเกมทรงเก่าๆอ่ะทรงพ่อใหญ่กับเด็กน้อยอ่ะประมาณเนี้ยห้าสิบเก้ากิโลกรัมคือน้ำหนักที่จะปล่อยของเจ้า อ่าอะไรนะของเจ้าเพชรพัชระวันนี้ปล่อยเวทขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับสมิงเล็กศูนย์กีฬากุดฉิมเพชรพัชระเอฟทีเด็ดเก้าเก้าศูนย์กีฬาดงหมูหรือพอหลักบุญตัวเดียวกันก็อยู่ในทีมงานผู้จัดนั่นแหละนะครับสามฟอร์มหลังก็จะเพชรพัชระชนะสิงห์อุบลชนะคะแนนอนุวัฒน์แล้วก็ล่าสุดชนะลุงโลดถือว่าฟอร์มสดสามไฟหลังยังไม่แพ้กันเลยไปก่อนหน้านั้นก็พลิกชนะเจ้าฉายตะวันนะครับแล้วก็ไฟนั้นมีอยู่ไฟหนึ่งผมบอกเลยต่อยแล้วผมเสียอารมณ์มากเลยแพ้เจ้าราชบุรีเล็กวันนั้นแพ้แบบ ราคาสู้อะไรสู้แต่ออกไปยอมง่ายเกินไปนิดหนึ่งนะครับหลังจากนั้นสี่ไฟหลังก็ฟอร์มสดแต่วันนี้ผมมองว่าเจ้าลุงโลดดาบรันสารคามจะแก้มือได้นะครับวันนี้ได้ใหญ่ได้เวทนะครับอ่ะไปที่ลุงโลดดาบรันสารคามดีกว่าเพชรพัชระศูนย์กีฬากุดฉิมอ่ะมาถึงคู่เอกของรายการเลยเป็นมวยต่างตึกต่างสายนะครับนักชกรุ่นน้องยี่สิบสองปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร กระดูกมวยไม่ถึงห้าสิบไฟนะครับเรียกได้ว่าเก่งไวนะครับเตะขวาต่อยขวาเข้าในนาล็อกรัดดีอยู่กับสทขาวนะครับ แต่ก่อนมาต่อยทีก็พี่ดอนมาฝึกซ้อมอยู่กับพี่ดอนนี่เรียกได้ว่าหักปากกาเซียนตลอดเลยเก่งไวเด็กคนนี้หงอเฮงดีนะครับซ้อมอยู่จิตอาสาบางแก้วจังหวัดพัทลุงหกสิบกิโลกรัมคือน้ำหนักปล่อยนะครับ ชื่อเดิมก็คือเจ้ามณีแดงวอสังกภัยเกียรติสานิชจิตอาสาบางแก้วนะครับ ฟอร์มหลังของเจ้ามณีแดงก็มีชนะเพชรอลังการนะครับชนะเพชรอลังการก่อนหน้านั้นก็แพ้เพชรอลังการพลิกวันนั้นไปสภาพรถเยอะนะครับแล้วก็มาแพ้นอกเจ้าเพชรสีทองแหมล่าสุดเพชรสีทองก็ล่อไอ้เจ้า อะไรนะยกมรกตไปแล้วก็ล่าสุดมาชนะเจ้าทรงเดช เพชรนาคาไปได้แบบสนุกเลยนะครับขึ้นไปราคาหลายต่อหน้าเดียวคนนั้นนะอ่ะมาถึงคู่ชกดับรันสารคามมานั้นผมดูอยู่นะในศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับโดน นักชกชาวต่างชาติอ่ะคาร์ลอสคาซานอ่ะซาโลมอฟวันนั้นทำฟาวยกหนึ่งเกี่ยว นะต่อยแล้วก็เตะซ้ำตามน้ำแพ้ฟาวไปนี่คือครั้งล่าสุดที่ต่อยนะครับศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส อ่ะไปดูเทียบเปรียบเทียบฟอร์มและสถิติของ ดับรันกับเจ้ามณีแดงเป็นยังไงกันบ้างนะครับดับรันยี่สิบห้าปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเตี้ยกว่าจากร้อยเอ็ดนะครับร้อยกว่าไฟมวยเข่าครบเครื่องนะต่างศึกซ้อมอยู่ปตททองทวีนะครับของอาจารย์เอ่ออะไรสมนึกนะครับอาจารย์สมนึก หกสิบกิโลกรัมคือน้ำหนักปล่อยชื่อเดิมก็คือเจ้าปตทเพชรสมนึกสอตะกุดทองตัวเดียวกันเลยนะครับประเภทเตะขาเจาะยาง นะฟันศอกครับตกมาจากมวยรอบปูนเสือที่มีโฮมีฮาตอนนั้นถามว่าดึงมั่งอะไรมั่งรุ่นนั้นแหละนะครับฟอร์มหลังชนะน็อกเด็กดอยชนะน็อกไข่มุกขาวแล้วก็แพ้คะแนนเจ้าเพชรแสนแสบล่าสุดก็อย่างที่บอกมาแพ้ฟาวชนะฟาวเจ้าขาสารแบบนอนแล้วก็ชูมืออ่ะมวยคู่นี้เจอกันผมเชื่อว่ากระดูกของดาบดำดีกว่าเยอะเลยนะทีต่อทีผมว่าแน่นกว่าดีกว่ารูปร่างอาจจะเสียเปรียบหน่อยแต่ต่อยไปคงจะสนุกพลิกไปพลิกมาแน่นะครับ เสียเปรียบที่รูปร่างนะครับร่วมสิบเซนเลยนะครับแต่ผมเชื่อว่าการผ่านมวยกระดูกการเอาตัวรอดน่าจะเอาตัวรอดวันนี้ไปที่ดาบดำครับอ่ะครบถ้วนจบทุกคู่นะครับวันนี้มวยชอบมากๆก็คือเจ้าลุ่งโลดนะครับชอบดาบดำแล้วก็เจ้าเฮงเฮงอ่ะไปลงทุนกันเพชรประกายอีกหนึ่งตัวนะครับคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้อย่าลืมเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน ที ดี เอ็ม เก้า อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าวันนี้จากลาไปก่อนครับสวัสดีครับ